ค่ะ ต่อไปเราจะมาเพิ่มแก้ไขรายชื่อบริษัทกันนะคะจะไปที่ฐานข้อมูลนะคะ แล้วไปที่เพิ่มแก้ไขรายชื่อบริษัทค่ะ ค่ะ จะมีบริษัทที่ยังไม่ระบุเจ้าของนะคะ ให้กดแก้ไขได้เลยค่ะ ชื่อบริษัทจะเป็นบริษัทดีและเก่งจำกัดนะคะ ที่อยู่นะคะจะเป็น เลขที่ 615 อาคารจิตอุทัย ชั้น 9 ถนนรามคำแหง แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ กทม 10240 นะคะ ไปเบอร์โทรนะคะ จะเป็น 027321800 นะคะ วันที่เริ่มใช้ ระบบนะคะ จะเป็นวันที่ 01 เดือน 2 นะคะ 2558 ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กด F10 บันทึกค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นบริษัทดีและเก่งจำกัดนะคะ